นุ้ย สุจิราอยู่นอกสมรสหลายปียื่นคำขาดขอหย่า หากย้อนกลับไปถือเป็นประเด็นจากปากของอดีตนางสาวไทย นุ้ย สุจิรา ที่พอเปิดเผยขึ้นมาก็ทำหลายคนช็อกไม่เบา กับกรณีที่เคยมีความคิดอยากยื่นขอหย่าสามี ปอนด์ ชยพล เหตุเพราะภาพครอบครัวอบอุ่นที่ได้เห็นกันผ่านสื่อนั่นเอง ซึ่งสาวนุ้ยเล่าผ่านทางรายการว่า พอคลอดลูกคนแรกเราอยากให้ในสิ่งที่ดีที่สุดกับลูก ไม่อยากให้เขาไม่สบาย หรือเป็นอะไรทั้งนั้น เราก็ไม่รู้ว่าทำไมพยาบาลที่สนิทกับนุ้ยเขาส่งซิกกัน ให้คุณหมอมาเยี่ยมนุ้ยทุกวัน เราก็งง จนผ่านไปเดือนนึง คุณหมอก็บอกว่ามีภาวะซึมหลังคลอด โดยที่เราไม่รู้ถึงความเปลี่ยนแปลง มีวันหนึ่งปอนตกใจมาก ที่เห็นนุ้ยไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวอุ้มลูก แล้วร้องไห้หนัก อยู่ดีๆก็กลัวจะเลี้ยงลูกไม่ได้กังวลทุกอย่าง ลูกคนแรกเราตั้งใจจะเลี้ยงเอง ซักผ้ารีดผ้าให้ลูกเอง เราคาดหวังว่าปอนจะช่วยเราได้ แต่ปอนทำไม่ได้ กลายเป็นความคาดหวังกับเขามากขึ้นเรื่อยๆ อีกทั้งบอกว่าที่ผ่านมาเลี้ยงลูกสาวน้องระดาแบบไข่ในหิน จนไม่มีเวลาปฏิบัติสามี จนรู้สึกว่าตนเองบกพร่อง ถึงขั้นเอ่ยปากเรื่องหย่าร้าง โดยยึดแนวคิดว่าห่างกันไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่อยากถนอมความรักไว้นานๆ นุ้ยกล่าวในรายการ ส่วนเรื่องประเด็นสมรสนั้น หากถามเรื่องทะเบียนสมรสทำไมถึงไม่จดปอน เราตั้งใจจะจดเป็นสัญญานะ นุ้ยบอกว่าใช่ เราตั้งใจจดเป็นสัญญาสมรสมากกว่า เพราะว่าโดยส่วนตัวอย่างที่บอกว่าเราต่างคนต่างทำงานด้วยกันทั้งคู่ นุ้ยบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่อยากจะจดกับใคร ก็ไม่ต้องจดทะเบียนสมรสแล้วกัน เพราะว่าเราจะได้สบายตัวเราด้วย เวลาจะลงทุนทำอะไร ถ้ามีน้องจะจดทะเบียนหรือเปล่านุ้ยบอกว่าเราสามารถเซ็นรับรองบุตรได้ เพราะเรามีตัวสัญญาอยู่แล้ว แล้วก็เทปนี้จะอัดเก็บไว้นะคะ ไม่ได้ไปจดกับใครใช่ไหมคะ ปอนบอกว่าครับ ก่อนที่ในปี 2557 นุ้ย สุจิราเซอร์ไพรส์ปอนชยพล นัดนายทะเบียนมาจดทะเบียนสมรสถึงที่บ้าน ซึ่งสาวนุ้ยก็อัปเดตเล่าถึงบรรยากาศให้แฟนๆฟังว่า 14-1-14 ฤกษ์ดีจดทะเบียนสมรสแบบไม่ได้ตั้งตัวมาก่อน ขอบคุณพี่ๆเพื่อนรักรวมถึงพี่ๆทีมงานรายการที่ทำให้ชีวิตคู่ของเราสมบูรณ์ ที่ขาดไม่ได้คือเจ้าหน้าที่เขตยานนาวาที่น่ารักเหลือเกิน อำนวยความสะดวกในการเซอร์ไพรส์ขอจดทะเบียนสมรสผ่านไปได้ด้วยดี ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ .info ขอบคุณค่ะ